พวกเราขอประกาศจุดยืนว่า จะไม่ยอมรับ และจะไม่สังฆกรรมกับคณะกรรมการที่ฝ่ายรัฐบาลจะจัดตั้งขึ้น และขอยืนยันว่า ปัญหาทั้งปวงของประเทศชาติ จะเริ่มแก้ไขไม่ได้เลย หากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังไม่ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้พวกเราขอยืนยันในข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อดังต่อไปนี้ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 2. ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน 3. ต้องมีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ในที่สุดแนวทางการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ที่มีชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาพยายามขับเคลื่อนเพื่อช่วยกันคลี่คลายสถานการณ์ของบ้านเมืองตามที่สิทธิรักษ์จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นผู้เสนอและวิปรัฐบาลก็ขานรับในการประชุมสภาสมัยวิสามัญก็เดินมาถึงทางตันอย่างช่วยไม่ได้แม้จะพูดคุยทาบทามอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนพร้อมที่จะมาช่วยแต่ก็ถูกพวกเดียวกันบางคนสกัดเพราะมองว่าเป็นของเก่าล้าสมัยแถมยังเป็นปฏิปักษ์กับบิ๊กตู่ขณะที่ฝ่ายค้านก็แทงกักโยนให้ผู้ชุมนุมช่วยตัดสินใจจนกระทั่งกลุ่มราษฎรตั้งโต๊ะแถลงข่าวปฏิเสธการเข้าร่วมอย่างเป็นทางการพร้อมชี้แจงว่าไม่จำเป็นหากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่ถ้าจะร่วมคือนายกต้องลาออกก่อนเท่านั้นก็เท่ากับว่าประตูสู่ความสมานฉันท์ที่ประธานสภาพยายามใช้เป็นช่องทางคลี่คลายสถานการณ์ได้ปิดลงแล้วโดยกลุ่มผู้ชุมนุมที่เห็นต่างรัฐบาลไม่เข้าร่วมฝ่ายค้านก็คงไม่เอาด้วยเช่นกันเพราะสุทินคลังแสงเคยยืนยันไว้ว่าหากม็อบไม่ร่วมฝ่ายค้านก็คงไม่เอาด้วย
ที่ผมเชิญ ตัวแทนท่านสุทินในฐานะผู้ควบคุมเสียง ฝ่ายค้านมาคุยด้วยนั้นเนี่ยเพียงนิดเดียวเพราะว่า ทางพรรคฝ่ายค้านก็ประกาศก่อนแล้วว่าไม่ร่วมมือ ผมก็เลยขอคำยืนยันว่าไม่ร่วมมือหรือไงบังเอิญท่านสุทินท่านก็มองออกว่า ปัญหาบ้านเมือง ก็ไม่ถึงขนาดนั้นท่านบอกขอดูแนวทางก่อนเมื่อเรามีสมมติเรามีกรรมการเนี่ยหน้าที่ก็จะเป็นเรื่องกรรมการ ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะดูว่าจะเอารูปแบบอะไรแล้วก็ดูว่าสมมุติจะคัดใครเข้ามา ควรจะเป็นคนที่ ประเภทใด มองปัญหาอย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่ผมจะต้องดูแลแต่ถึงขั้นไปนั่ง เป็นประธานเองไม่ได้คิด เวลาก็ไม่มีด้วยครับ เราตั้งใจเอาคนที่มีความตั้งใจที่จะเห็นการปรองดองบ้านเมืองนะแต่ว่าใครที่ยื่นคำขาดไปก็เป็นเรื่องของเขาไปเราก็ทำงานในส่วนของเราไปครับ
หลังจากนี้คงต้องมารอลุ้นกันว่าจุดร่วมที่ทุกฝ่ายจะพอคุยกันได้คืออะไรและต้องเริ่มกันที่ตรงไหนในเมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีธงของตัวเองซึ่งประธานชวนหลีกภัยก็ดูเหมือนจะไม่ยอมแพ้จะเดินหน้าต่อเพื่อหาทางออกให้กับประเทศโดยส่งสัญญาณที่น่าสนใจออกมาก็คือใครที่ยื่นคำขาดไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ของคนนั้นแต่ตนเองก็ยังคงทำหน้าที่ต่อไปดังนั้นทางออกของสถานการณ์นี้จะเริ่มได้ที่กรรมการสมานฉันท์หรือจะเริ่มที่เรื่องของรัฐธรรมนูญที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องกันว่าต้องแก้ไขแล้วและก็มีถึง7 ยติในเวลานี้ที่รอให้รัฐสภาลงมติกันดังนั้นแม้คณะกรรมการสมานฉันท์มีโอกาสที่จะล้มไม่เป็นท่าแต่หากทุกฝ่ายจริงใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญก็ย่อมมีช่องทางที่จะพาทุกกลุ่มทุกฝ่ายมาคุยกันก็จะสร้างบรรยากาศของความปรองดองสมานฉันท์ได้เช่นกัน